สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดี เอฟ ซี หวยลาวหวยฮานอยทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่หกเดือนสิบสอง สองห้าหกสี่มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่หกก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ห้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยจ้าว่าจอยให้เขาบ่นอยพิเศษจอยให้เด่นสองหนึ่งรูดจ้าผลสรุปนอยพิเศษบนออกสี่สามหนึ่ง สามหนึ่งจอยเข้าตัวกลับหนึ่งสามเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า สามหนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งจอยเจาะลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าจอยมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจอยลุดไปจ้ะ จอยมาเข่าเด่น หนึ่งวิ่งลูดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าไปลูดไปวิ่งกันสิเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยพิเศษจ้ะน้อยปกติจอยให้เด่นสี่สามลูดจ้ะผลสรุปบนออกสามสองเก้า สองเก้าอันนี้จอยการลูดไปเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างออกสามเจ็ดสามเจ็ดจอยเข้าตรงๆจ้ะสามเจ็ดจ้าเอามาตรงๆน้อยปกติจ้า มาตรงๆสามเจ็ดจ้ะ แล้วก็มาเข้าเด่นสามวิ่งรูดสามจ้า วี ไอ พี จอยให้เด่นหนึ่งศูนย์รูดจ้าผลสรุปบนออกหนึ่งหกศูนย์หกศูนย์จอยเข้าตัวกับศูนย์หกเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับเนาะจ้ะเนาะ จอยเข้าบน หกศูนย์จอยเข้าตัวกลับจ้ะ สองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าอันนี้จอยกระลุดไปเนาะจ้า จอยมาเข้าเด่นศูนย์ลูดศูนย์เนาะจ้ะเนาะห้าน้อยแยกสามน้อยวันที่ห้าเดือนสิบสองจอยเข้าเต็มเต็มสามน้อยจ้า น้อยพิเศษจอยเข้า สามหนึ่งสามหนึ่งจอยเข้าตัวกลับหนึ่งสามเนาะจ้าก็มาเข้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้านี่ค่ะเกิดว่ารูดไปวิ่งสีขาวทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะน้อยพิเศษจ้า น้อยปกติจ้าจอยเข้าสองตัวล่างสามเจ็ดสามเจ็ดจอยเข้าตรงๆจ้าสามเจ็ดจ้าแล้วก็มาเข้าเด่นสามรูดสามจ้าน้อย วี ไอ พี หกศูนย์หกศูนย์จอยเข้าตัวกลับศูนย์หกเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าแล้วก็มาเข้าเด่นหกรูดหกจ้า เข้าเต็มเต็มสามน้อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าแนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจะนอกปรับปรุงกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นวันที่หกเดือนสิบสอง สองห้าหกสี่ฮานอยแยกสามนอยน้อยพิเศษจะให้เด่น เจ็ดแล้วก็หกรูดจ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเก้า คู่เด่นเนาะจะเนาะคู่เด่นน้อยพิเศษเจ็ดหกจ้าทำมาคู่เด่นกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจะเนาะ น้อยปกติเด่น สาม สองจ้าน้อยปกติเด่นสามสองรูดจ้า สามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปดจ้า คู่เด่นทุกน้อยเนาะจ้าเนาะถ้ามักตามได้จ้าเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะถ้ามักคู่เด่นจ้า วี ไอ พี เด่นหก ห้ารูดจ้า วี ไอ พี เด่นหกห้ารูด หกก็มีหก หกหนึ่งโอ้ย หกสอง หกสี่ หกแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นจ้า ห้าแปด สองเจ็ด หกสาม เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าบางวันก็อาจสิเข้ามากบางวันก็อาจสิเข้าหน่อยเนาะจ้ะเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า